ครับสวัสดีครับพวกเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศยามบ่ายนะครับผม มาดูลูกชายนะครับ นิ่งแล้วครับ อิ่มนะครับนี่อิ่ม สงสัยจะง่วงนะครับ นอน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 กล่อมพี่เป๊ปซี่นอนนอนได้ไหม อ่ะนอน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 เป๊ปซี่นอนลงนอนลงเร็ว นอนลงละนอนลงง่วงก็นอนเร็ว นอนลง อ่ะนอนลงนอนลง อ่ะนอนลงเร็วนั่งลงเร็ว เป๊ปซี่นั่งลงเร็วนั่งลง นอนไหม นอนลงเร็วนอนลงเร็วเฮ้ย ตื่นละ นอนลงเร็ว อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง กล่อมนอนครับนั่งลงเร็วนั่งลง นอนลงนอนลงนอนลงละ นอนลงอ่ะทรูมเจ็บทรูมเจ็บทรูมทรูมนั่งลงเร็วทรูมนั่งลงทรูมนั่งลงเร็ว อ่ะนั่งลงเร็วนั่งลงทรูมเจ็บลง เจ็บลง นอนแล้วนอนแล้วเจ็บลง เจ็บลง อ่ะหลับลง โอ้นอนแล้วนะครับนอนแล้ว
ร้องเพลงด้วย
ฮะ
ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลง
อืม
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรกล่อมลูกให้นอน
ร้องกล่อมลูกใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน
ต้องร้องอีก
<laughs> ได้แค่ท่อนเดียวนะครับผม นอนแล้วครับ ขอบคุณ ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย แต่เธอก็แอบรู้ กุมมือแล้วถามว่าสู้ ไหวหรือเปล่า เอ้าลุกแล้วไม่ไม่ลองแล้วครับ
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพลงนี้
ลุกแล้ว <laughs> อ่ะนอนดีๆลูกนอนดีๆอ่ะหลับลงเร็ว ง่วงนะครับนี่ง่วง อ่ะหลับลงเลยหลับลง อ่ะหลับลงเทือง เทืองคนเก่งเอออ่ะ ผมร้องผมร้องแล้ว น้องไม่ยอมนอนครับเดี๋ยวอย่างนี้ต้องให้คุณแม่เป๊ปซี่มาร้องนะครับผม ว่าคุณแม่เป๊ปซี่จะร้องได้ไหม
นกกาเว่าเอ้ย ไข่ไว้ให้แม่กาฝาก แม่กา ก็หลงรัก
เอาดีๆเอาดีๆจะนอนแล้วจะนอนแล้ว
ได้แค่นี้เหมือนกันแหละพ่อ
เร็วจะนอนแล้วนอนหลับแล้วเงียบแล้ว หลับดีๆ หลับลงดีๆลูก จะหลับจริงหรือเปล่านะครับผม ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับผม บรรยากาศน่านอนกลางวันมากเลยนะครับ ก็เห็นเขายืนๆนะครับยืนๆหลับ ก็เลย ลองกล่อมเขาให้นอนดู อ้าวอ้าวอ้าวหลับเลยหลับดีๆ ต้องร้องเพลงกล่อมนะครับผม หลับดีๆเด้อ กลนด้วยลูกกลนด้วย จะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ อ้าวอ้าวหลับดีๆลูกหลับดีๆ หลับดีๆนะ ก็เห็นเขายืนนิ่งนะครับผมยืนนิ่งก็รู้อยู่แล้วครับว่าเขาอยากจะนอนนะครับผม อันนี้ก็ โอ้ อะไรครับ นี่อะไรครับ ยังไม่หลับเหรอครับ ยังไม่หลับเหรอ สรุปว่า จะนอนหรือจะหลับครับ เอาหลับตาหลับตาด้วยหลับตาหลับตาหลับตา หลับตา เอาตาตาตา ตาตาหวานตาหวานนะหลับตาน่ะหลับตาเออหลับตาดีดี เออหลับตาดีดี เออ หลับดีดีหลับตาหลับตา หลับตาดีดีหลับตาหลับตาเออหลับตาดีดี เออหลับดีดีอ่ะ หลับตาดีดีเออเออ หลับอะไรหลับหรือกระพริบตานี่ เอาเลยนิ่งเลย ที่นอนนุ่มๆนะครับ หลับตาด้วยหลับตาเอาขี่ขี่ขี่หลับลงไหม เทือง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  นอนลงนอนลงเลยนอนลงนอนลงเออนอนลงนอนลง นอนลง เอาหลับตาด้วยหลับตาหลับตา หลับเออหลับตาหลับตา เออหลับตาดีดี หลับตาดีดีหลับตาหลับตา เออ นอนเหมือนเด็กเลยนะครับผม ลูกชายนะครับ ก็ กินอิ่มนะครับผมกินอิ่ม นอนเล่นทรายสบายสบาย อันนี้ถ้าผมไม่มากวนเขานอนหลับนะครับ ก็หลับทุกวันนะครับผมบางวันก็หลับสิบนาที สิบห้านาทีบ้างอย่างเงี้ยนะครับผม นิ่ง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  นิ่ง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  เอานิ่งนิ่ง อืม นิ่งนิ่ง อืม <laughs> เอานิ่งๆนะ เดี๋ยวมาดู มุมข้างหลังบ้างนะครับ เอานิ่งๆ สบายครับเย็นสบาย นิ่ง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  ดูครับดูครับหาที่หาที่เกาะ อ่ะบุญสูง อ้อนก่อน อ้อนบุญสูงบุญสูงอ้อนดีๆ อ้อนบุญสูง อ้อน อ้อน ตบมือตบมือตบมือตามหัวลง เนี่ยตบมือดีๆมวยไม่เอาตบมือตบ ตบมา มาตามมามาเออตบดีๆเออตบตบมือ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 เออเก่ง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  อ๋อนึกว่าจะนอนไม่นอนนะครับผมถ้ามาใกล้อย่างนี้ก็ต้องกินอีกเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับผม รักคิดถึงห่วงใยครับผมสวัสดีครับ กินต่อครับ